สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เช้านี้ตลาดเปิดบวกนะคะ ตามต่อหุ้นน้ำมันทองคำพูดคุยกันกับท่านกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ พี่นิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มาตามตลาดกันต่อนะคะ พี่นิพนธ์คะก็สำหรับในช่วงวันนี้เปิดมาบวกนะคะ
ครับ
เซ็ตก็
ครับ
ไปไหนยังไม่ไกลเท่าไหร่ หนึ่งสองแปดสี่ หลังจากที่ลงมานะคะ อัปเดตมุมมองสัปดาห์นี้สักนิดนึงค่ะ เชิญค่ะ
ตลาดก็ซบเซานะฮะ ต้องบอกว่าตลาดวายนะ หุ้นที่ขึ้นมาเล่นก็หุ้นใหญ่ก็หายไปเลยนะฮะก็จะมีเฉพาะหุ้นเล็กๆนะวอลุ่มตลาดก็เหลือน้อยมากนะฮะ ตลาดแบบนี้นะครับ คือเล่นไปไม่ได้กำไรหรอกนะครับ อยู่ในช่วงของถ้าเป็นเทรนด์นะครับก็อยู่ในช่วงของการ การปรับฐานนะฮะปรับฐานนี่ปรับฐานในในโน้มลงด้วยนะ นะครับก็จะมีแนวรับ
ปรับฐานในแนวโน้มลง
ใช่ฮะ ปรับฐานเนี่ยก็คือหมายถึงว่า มันลงอยู่นะครับการปรับตรงนี้หมายถึงว่ามันยังไม่ได้ลงไปเลยนะครับ แต่สุดท้ายมันก็จะลงไป แล้วก็ไปเล่นตามแนวรับต่างๆนะครับ แนวรับแรกก็หนึ่งสองเจ็ดหกนะก็มีเด้งขึ้นมานะครับ แนวต่อไปก็การเด้งเนี่ยตามกติกาก็ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งสองเก้าเจ็ด หนึ่งสองเก้าห้าประมาณเนี้ยแล้วสุดท้ายก็จะลง ลงไปแนวต่อไปก็หนึ่ง หนึ่งสองห้าสองนะครับ หนึ่งสองห้าสองก็จะมีมีเด้งนะครับ ถ้าหลุดหนึ่งสองห้าสองก็จะเป็นแพนิค นะครับ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะลักษณะแบบนี้นะครับ การเพราะฉะนั้นไอ้ตัวการ การเข้าไปเล่นเก็งกำไรค่อนข้างที่จะยาก นะครับ การเล่นรอบน่าจะดีกว่านะ การเล่นรอบไปเข้าไปซื้อเพื่อรอให้มันจะขึ้นเนี่ยมันก็มันก็ค่อนข้างยากอีกนะครับ ตลาดแบบนี้มันทำได้อย่างเดียวก็คือ ให้เขากลัวก่อนแล้วเขาขาย panic เราเห็นหลายๆตลาดนะครับอย่างเราเห็นอินโดนีเซียใช่ไหมครับ ลงไปวันเดียวเลยแรงๆนะฮะต่อเนื่องอีกหนึ่งวันสองวันนะฮะลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลับขึ้นมาที่เก่าแล้วนะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตลาดที่มันเป็นขาลงลักษณะแบบนี้ต้องรอให้ panic นะครับ มือเปล่านะครับตลาดแบบนี้ไม่ต้องไปดูหรอกนะฮะวันนี้มีหุ้นบางตัวที่ลงฟอร์คือ Tasco ใช่ไหม
ใช่
จริงๆมันก็ไม่มีไม่มี ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะไปวิเคราะห์เลยว่ามันจะต้องทำยังไงนะเพราะถ้าตามเทคนิคของ Tasco เนี่ยมันก็ขายมาแต่วันที่แปด เดือนสิงหาแล้ว
ค่ะ
นะครับตามระบบนะครับมันก็เป็น ขึ้นมาครบห้าคลื่นของขาขึ้นครบถ้วนนะฮะอันที่สองก็มีสัญญาณ
ค่ะ
reversal นะครับ อันที่สามก็หลุดเส้นแนวโน้มนะครับอันที่สี่ก็หลุด stop loss มาตั้งแต่ยี่สิบหกนะครับ อันที่ห้าก็คือเป้าหมายก็ที่เก่านะที่เก่าเวลาเดิมนะครับขึ้นมาจากไหนก็จะลงไปที่นั่น ส่วนเรื่องที่เกิดมาเรื่องอะไรพวกนี้มันก็ เวลาหุ้นมันลงมันก็มีเรื่องมาซ้ำมานะ นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าใครที่เล่นหุ้นตรงนี้นะครับพื้นฐานใช้แค่เลือกหุ้นว่ามันเป็นหุ้นมีพื้นฐานนะนะครับ
ค่ะ
ส่วนการที่จะอยู่ในตลาดก็คือต้องอดทนนะฮะและใช้เทคนิคนะครับ ในทุกครั้งที่ตลาด panic ก็ต้องมีเงินที่จะซื้อนะครับ ก็ถ้าพูดถึงว่าตอนนี้พอร์ตคุณก็ควรจะพอร์ตว่างนะฮะเพราะภาพตลาดมันเป็นตลาดวายเข้าไปฮะ
ตลาดวาย
มันตลาดวายวายไม่ถึงว่ามันไม่มีคนเล่นแล้วล่ะก็พยายามเล่นกันอยู่ สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องต่างชาติก็ ต่างชาติไม่ใช่ว่าไม่ขายนะคุณธนวัฒน์คือต่างชาติเนี่ยต้องการขายให้ได้เยอะๆนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาขายได้เยอะๆก็ต้องขายตอนที่ตลาดมันขึ้นเราเห็นว่าเมื่อเซ็ตมันขึ้นแรงๆวันไหนนะ ยี่สิบจุดสิบห้าจุดนะฝรั่งเขาจะขายมาในระดับ สองพัน ล้าน สามพัน ล้านตลอดนะครับ แต่ถ้าตลาดซึมๆเขาก็จะไม่ขายนะฮะแสดงว่าต่างชาติก็คือ ขายตลอด นะครับ ต้องการขายเยอะๆต้องการขายอีกนั้นในแง่ของฟันโฟอะนะครับ มันไม่มานะครับไม่มาที่บ้านเราแน่นอนนะครับ เพราะนั้นการคาดหวังว่าตลาดมันจะขึ้นไปเป็นแนวโน้มขึ้นไปเป็น bullish เหมือนที่อื่นนะฮะ มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับแล้วถ้าจะมาพูดถึงในแง่ของ พี อี นะครับ ก็เราก็ต้องเทียบในกลุ่มที่มีลักษณะของพื้นฐานธุรกิจคล้ายๆกับเรานะ สมมติเราบอกว่าในเอเชียในเอเชียมันมีอะไรที่คล้ายกับเราล่ะเราก็ต้องไปดูสิงคโปร์ใช่ไหม
ค่ะ
ไปดูฟิลิปปินส์อินโดนีเซียพวกนี้ว่า พี อี ตลาดเท่าไหร่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ ไต้หวัน หรือไปเปรียบกับเกาหลีเนี่ย คนละเรื่องนะ คือมันมันเป็นไอ้สองตลาดมัน NASDAQ เพราะนั้น พี อี มันจะสูงกว่าเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ของเราเป็นเป็นพวก
ค่ะ
real sector นะนะครับเพราะ พี อี ตรงนี้ก็ถือว่าสูงนะครับ การใช้ การใช้เครื่องมือทางด้านพื้นฐานเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องใช้ให้เป็นนะนะครับการเปรียบเทียบก็ต้องเปรียบเทียบให้เป็นนะครับไม่ใช่เราไปเปรียบเทียบนักมวยนะครับสองคนคนนี้เก่งนะเก่งในรุ่นไฟเวทนะครับ มันก็จะไปชกกับคนที่แย่ที่สุดในรุ่นเฮฟวีเวทนะมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ยังไงมันไม่มีโอกาสชนะหรอกนะครับ ของเราเนี่ยก็เป็น ระดับประเภทแบบฟลายเวทนะครับ
<laughs>
แล้วก็อเมริกานี่ก็เหมือนเหมือน
ไฟเวทนี่มันประมาณรุ่นไหนคะไม่เคยดูบอมวย
ก็ มวยก็ฟลายเวทก็ร้อยสิบร้อยสิบปอนด์ นะครับ ถ้าอเมริกาเนี่ยก็เป็นเฮฟวีเวทนะครับเฮฟวีเวทนี่เขาก็ผมไม่รู้ว่าเขาสองร้อยปอนด์ขึ้นไปหรือเปล่านะ เขาก็จะมี ของเขาก็คือเป็นรุ่นใหญ่นะฮะ แต่เทียบก็คือความสามารถในการทำกำไรของประเทศนะครับ ต่างๆเนี่ยมันก็แตกต่างกันอย่างเกาหลีไต้หวันเนี่ยเขาก็สูงได้นะเขาก็มีอนาคตเนี่ยเพราะโลกในโลกหน้าเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าเกาหลีเขามีซัมซุงป่ะ ซัมซุงก็เป็นดิจิทัลใช่ไหม เขาก็ไปได้
ใช่
เขาก็มีรถยนต์นะใช่ไหมบ้านเรายังใช้รถยนต์ก็เลยฮุนไดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอ่ะ ไต้หวันก็ก็เป็นพวก NASDAQ อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ที่เราใช้อยู่คอมพิวเตอร์เนี่ย นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ ประกอบไต้หวันนะ นะครับเพราะฉะนั้นโดย โดยการเปรียบเทียบเนี่ยตลาดหุ้นเราต้องบอกว่าแพงอยู่นะฮะตามพื้นฐานเนี่ยจะแพงนะ จะไปเอา พี ทั้งโลกมาแล้วบอกตลาดไหนตลาดแพงมาดูอนาคตนะฮะมาดูอนาคตนะฮะ ดูอนาคตก็คือว่าโลกมันจะเดินไปทางไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นหุ้นบ้านเราเนี่ยเมื่อมันแพงมันก็ต้องไปอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็นนะฮะในที่ที่เงินเนี่ยกำลังพูดถึงว่าทำไมเงินมันถึงออกไง มันออกไปเพราะว่าเราไม่มีอนาคตแล้วนะฮะ เราไม่เหมือนเหมือนตอนช่วงที่ปี สี่สิบ นะครับ เราจะอาจจะเกิดต้มยำกุ้งนะครับแต่เขาเห็นประโยชน์นะครับหนึ่งบ้านเรายังไม่มีโรงกลั่น เขาก็มาสร้างโรงกลั่นสองเรายังไม่มีธุรกิจปิโตรเคมีเขาก็มาสร้างปิโตรเคมีแล้วเขาก็ได้ประโยชน์ครบหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
หมดแล้วมันก็จบแล้วนะครับญี่ปุ่นเห็นเราเป็นฐานการผลิตรถยนต์นะฮะเพราะว่าถ้าคุณเราคุณทรัพยากรธรรมชาติมาใช้สุดท้ายเงินมันก็วิ่งไปที่คนไทยคนไทยก็ไปซื้อรถยนต์ญี่ปุ่นก็เข้ามาเป็นรถยนต์ขายให้คนไทย อีกส่วนหนึ่งก็ส่งไปขายต่างประเทศนะครับแต่ตอนนี้เขามองไม่เห็นแล้วนะว่าคนไทยมีหนี้นะฮะภาคครัวเรือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยนะฮะถามว่า คนไทยจะไปที่ไหนไปซื้อรถผู้อีกก็ถอนการลงทุนนะฮะ ไปอยู่ที่เวียดนามซึ่งเวียดนามกำลังโตถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวียดนามมีแต่จักรยานกับมอเตอร์ไซค์ต่อไปเวียดนามญี่ปุ่นก็ไปสนับสนุนให้เวียดนามสร้างถนนหนทางขึ้นมานะครับญี่ปุ่นก็เอารถไปขาย ในเวียดนามเนาะไหมครับ มันเป็นผลประโยชน์นะที่เหลือเขาก็ส่งออกนะดีไม่ดีหน่อยเราต้องใช้รถประกอบจากเวียดนามส่งมาที่เรา หรือจากจีนส่งมาที่เรา นะครับอันเนี้ยที่เราพูดถึงว่าตลาดหุ้นไทยทำไมเรามองว่ามันแพง แต่เราไม่มองโดยอารมณ์นะเรามองโดยโดยก็คือจุดจบของตลาดหุ้นถูกแพงก็คือกำไรของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นนะครับตอนนี้สิ่งที่เราคาดหวังอยู่คือเรื่องอุตสาหกรรมบริการใช่ไหมอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ผมให้สามปีเลยอะ ยังไม่กลับไปที่เก่าเลย แล้วก็ต้องมีคนล้มหายตายจากไปเยอะในอุตสาหกรรมพวกนี้จะมีเครื่องสายการบินสายการบินนะผมว่าเหลือเยอะมากก็สอง ของประเทศไทยนะตอนนั้นเจ๊งหมดนะ เจ๊งไม่ถือว่าเจ๊งดีกว่าอย่าอย่าไปทนอยู่เลยนะฮะทนไปก็ไม่มีประโยชน์ทนไปก็เจ๊งหนักนะฮะยิ่งเอาไปเติมเติมถมเท่าไหร่ก็ถมไม่เต็มนะฮะ มีโรงแรมโรงแรมนี่รายละเอียดเยอะแยะครับก็ต้องไปดู ว่าโรงแรม เป็น โรงแรมปกติก็เป็นเชนอยู่แล้วถูกไหมครับ ถ้ามีโรงแรมของคนไทยที่เรารู้จักก็มีอยู่สามแห่ง ก็ ก็คงจะอยู่ได้นะทั้งสามแห่งนะครับ แต่ถามว่าจะฟื้นไหมก็เกี่ยวกับอัตราการเข้าพักนะฮะต่อเนื่องไปถึง
ค่ะ
อาหารอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาตินะครับ
ค่ะ
หรือว่าอะไรนะครับก็ต้องไปดูใน ในในรายละเอียด นะครับกว่าจะฟื้นก็อีกนานนะครับนานนะ อันนี้ก็เป็นภาพวันนี้ SET Index อ่ะก็เป้าหมายของการลงไปแล้วขีดเส้นไว้ให้แล้วว่ายังไงก็ต้องลงที่เก่านะ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งอ่ะสุดท้ายก็จะต้องลงไปในเดือนพฤศจิกายนมันต้องลงมันก็จะต้องลงไปเพราะอะไรเพราะที่พูดมาทั้งหมดนี่แหละนะ
ค่ะ
มันไม่มีอะไรที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้หนี้เสียที่สิ้นเดือนนี้จะเอาไงไม่ว่าจะออกทางไหนจะเลื่อนการชำระหนี้ออกไป
ค่ะ
หรือน่าจะออกมาในแนวที่ว่าต่างแต่ละแบงก์ก็ไปจัดการกันเองหรอกครับ
ค่ะ
ใครจะขอเลื่อนออกอีกก็ได้นะใครจะเลื่อนให้ลูกหนี้อีกก็ได้ใครจะไม่เลื่อนก็ได้นะลูกหนี้รายไหนจะขอชำระก็ได้ จะขอไปต่อยืดหนี้ออกไปก็ได้ก็ไปปรับโครงสร้างหนี้อะไรก็ว่าไปนะ ไม่ว่าจะออกแนวไหนก็คือว่าผลก็คือทำให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยต้องการสำรอง นะครับ ธนาคารในประเทศไทยไม่น่าจะออกมาประกาศนะว่า ให้ยืดหนี้ออกอีก นะฮะน่าจะออกมาในแนวที่ว่าแต่ธนาคารก็ไปปรับโครงสร้างหนี้หรอไหมครับ การปรับโครงสร้างหนี้ก็คือมีการยืดหนี้นะก็ต้องดูเป็นรายบุคคลไปหรือจะยึดเลยหรือจะจบเลยเลยเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องให้ให้แต่ละธนาคารก็ตัดสินใจไปนะครับ อันนี้ก็เป็นระเบิดลูกระเบิดหนึ่งลูกนะฮะ ที่เกิดในในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ นะครับธนาคารนี้เขาไม่ได้กวนครับคุณธนวัฒน์นะฮะ
ค่ะ
ก็จบก็จบอ่ะนะครับก็คือจะต้องฟอร์สกันจะต้องจบ นะครับเมื่อปล่อยคาราคาซังลูกหนี้บางรายเขาก็ต้องการจบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับธุรกิจไม่มีอนาคตนะฮะก็จะไปคุยกันคือจะเปลี่ยนไหมปรับเปลี่ยนนั้นของคุณไปทำธุรกิจอะไรไหมคุณคิดออกไหมคุณจะทำอะไรคุณคิดไม่ออกคุณขอหนี้คืนนะไม่ให้คืนฟ้องฟ้องศาล นะครับปีหนึ่งตัดสินจบไปยึดทรัพย์ชำระหนี้ขายทอดตลาดไปก็ธนาคารพร้อมดีลเขาพร้อมจบนะเขาก็มีทุนสำรองเยอะถูกไหมครับเพราะการที่หนี้เสียไม่ได้เสียพร้อมกัน
ค่ะ
มันทยอยเสียนะ นะครับมันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับแล้วสุดท้ายมันคือกำไร สะท้อนมาถึงกำไรรวมของตลาดของตลาดหุ้นบ้านเรานะฮะคือพลังในการทำกำไรมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นมันจะขึ้นไม่ได้นะยิ่งขึ้นมันเริ่มขึ้นเป็นขึ้นแล้วมันขึ้นเป็นฟองสบู่ เราถูก disrupt อยู่แล้วแล้วเราไปสร้างฟองสบู่ นะครับซ้อน disrupt มันไม่มีทางเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเราเนี่ยตอนนี้เขาเลือกประคองเราไหมครับ
ค่ะ
คือไม่ขึ้นแรงไม่ลงแรงไม่มีอะไรจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นแรงนะฮะมีข่าวมาก็ขึ้นแรงได้วันแล้วก็ลงนะฮะการลงแรงก็ไม่ได้เลือกจะลงแรงเว้นแต่มันจะเป็นจริงต้องลงแรงก็ short against ปล่อยลงไปแล้วก็ไปซื้อกลับข้างล่าง นะครับแล้วก็มันจะจดจ้องๆว่าต่างชาติจะซื้อไหมมันก็ต่อเนื่องมาที่ ที เอฟ เอ นะฮะ ที เอ มันก็เป็นฝั่ง short ถือ short มา run trend ก็ถือต่อไป เล่นรอบก็ short มาแล้วนะครับ short มาแล้วเก้าสามหนึ่ง เก้าสามศูนย์ไอ้แปดสามหนึ่ง แปดสามศูนย์ก็ถือต่อไปนะฮะส่วนคนที่เล่นสั้นก็เมื่อเช้าเล่นไปก็ short ไป นะครับเมื่อเช้าเล่นไปก็
ค่ะ
short ไป short ไปก็ถือไป stop loss ก็ดูไปนะครับ เรามาดูซิ stop loss อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ stop loss ก็ของการ short ที เอฟ นะครับก็ดูที่นี่เลย เก้าสามสองจุดแปด นะฮะ ไอ short นะครับคำว่า stop loss ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะขึ้นไปถึงนะ
เท่าไหร่นะคะเก้าเท่าไหร่นะคะ
นะครับ เก้าสามสองจุดแปด เอาว่าแก้สักเก้าสามสามแล้วกันนะครับ
เก้าสามสาม
อ่าก็คือปิดทุกๆสองชั่วโมงนะครับก็ต้องดูปิดตอนเก้าโมงสิบเอ็ดโมง
อืมอืม
ตอนเที่ยงครึ่งตอนบ่ายสามตอนปิดตลาดตอนเย็นเลยนะครับอันนี้เป็น
โอ้เซ็ตลงละ
stop loss อ่ามันไม่ใช่ระหว่างวันนะครับไม่ใช่ระหว่างช่วงคือต้องดูให้ครบแท่งนะเพราะฉะนั้นการการจะเล่น ที เอฟ แล้วดู stop loss คุณต้องทนสองชั่วโมงอ่ะ คำว่าสองชั่วโมงคือแท่งเทียนสองชั่วโมงซึ่งมันไม่เท่าไม่มันไม่ใช่สองชั่วโมงนะ บางแท่งมันก็ สี่ห้านาทีบางบางแท่งก็ชั่วโมงครึ่งบางแท่งก็ครึ่งชั่วโมงเองนะ นะครับเพราะว่าการพอดแท่งเนี่ยมันพอดตามเวลาทุกๆสองชั่วโมงนะแต่เรามีหยุดมีเปิด นะฮะ ไม่ตรงกับแท่งของมันนะครับ คือมันบันทึกเป็นเลขคี่อ่ะเราเปิดสิบโมงมันมันมันก็เป็นแท่งเก้าโมงนะ นะครับมันเป็นทั้งโลกก็บันทึกเป็นเลขคี่หมดนะ ไม่ได้บันทึกเลขคู่นะ ก็คือเจ็ดโมงเก้าโมงสิบเอ็ดโมงบ่ายโมงบ่ายสามนะ นะครับภาพตรงนี้ของ ทีเฟกมันก็เป็น short แต่มันก็บอกว่าให้ไม่หยุดตัดนะ มันก็ต้อง short น้อยๆนะไม่ใช่แบบไปบู๊วามไป short เยอะๆกะว่าตรงนี้เดี๋ยวมันลงจะ panic แล้วรวยแล้ว short เยอะๆมันไม่ใช่นะแต่คนที่ short มาจากข้างบนที่รอบเอาว่า ตรงที่ ใกล้สุดแล้ว short แล้วเล่นรอบก็จะแถวแปดหกสอง แปดหกศูนย์อันนี้ชิวๆนะฮะถือต่อไปได้เลยนะครับอาจจะมีโอกาสได้เห็นแปดร้อยหรือเจ็ดเก้าหนึ่งถึงจะจบการลงรอบนี้แล้วที่จะมีการ rebound ใหญ่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เสร็จตอนนี้มาถึงทองคำ ทองคำก็จะเป็นภาพ ตรงกันข้ามกับ ที เฟก นะ ก็คือสัญญาณของการปรับฐานที่ลงมาจาก สองศูนย์เจ็ดสี่ นะฮะ ดูผ่านจาก time frame week เนี่ยก็บอกว่าอยู่ในช่วงการปรับฐาน นะครับการปรับฐานก็บอกว่านี่ก็ยังยังไม่ได้บอกว่าจะจบนะ นะครับ คำคำว่าปรับฐานนี่เราจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่าไม่จำเป็นต้องลงนะ ออกข้างก็ได้นะครับมันก็จะมีแนวที่ว่าเราออกข้างได้ถึงไหน นะครับก็หนึ่งเก้าหนึ่งแปดแบบสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้ไม่ควรปิดต่ำกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะฮะเพราะผ่านมาในการปรับฐานนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หกเนี่ยก็ไม่เคยสัปดาห์ไหนที่จะปิดต่ำกว่านะ บริเวณแนวแถวๆหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะฮะจริงๆแนวรับพวกนี้มันขึ้นมาเรื่อยๆแนวรับหลักๆก็อยู่ที่หนึ่งแปดสองสองกรณีที่เกิดอะไรรุนแรงนะฮะซึ่ง เกิดหรือเปล่าอันนั้นก็มันไม่ได้บอกนะครับว่าเกิดหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าดูจากนิสัยของทองคำก็คือไม่น่าจะลงต่ำนะฮะตราบใดที่ยังไม่มีอะไรบอกครับสั้นก็ไม่กี่นะฮะก็บอกว่ารูปแบบ ของการปรับฐานนั้นเนี่ยนะครับแนวรับที่ใกล้และไม่ควรหลุดก็คือ ได้เพิ่มมาเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งห้าของวันนี้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับแล้วก็เทคนิคก็จะแตกต่างกับ week week ที่บอกปรับฐานนะฮะแต่เทคนิคของ
หนึ่ง
day บอกว่าเตรียมขึ้นนะครับเตรียมขึ้นเตรียมเตรียมขึ้นนะครับ ถ้าไม่ปิดต่ำกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับต้องสัญญาณแรกก็คืออย่าปิดต่ำกว่าหนึ่งเก้าสองเจ็ดนะครับ ถ้าไม่ปิดต่ำกว่าหนึ่งเก้าสองเจ็ดถึงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเออการเตรียมขึ้นก็น่าจะเกิดขึ้นนะครับการเตรียมขึ้นก็ให้ดูที่หนึ่งเก้าห้าแปดนะฮะการผ่านหนึ่งเก้าห้าแปดก็เป็นการผ่านรูปแบบที่เราเรียกรูปสามเหลี่ยมรูปแบบหนึ่งนะฮะ
ค่ะ การเตรียมขึ้น
รูปแบบเนี้ย
ขึ้นไปไหนครับมีแนวต้านไหมคะ
ทำไมจึงต้อง อ๋อก็เอาแนวต้านตรงไหนอะฮะมันเยอะเลย
ก็เมื่อสักครู่บอกหนึ่งเก้าห้าแปดเป็นอันแรก
ถ้า อะไรที่มันทำหัวไว้เนี่ยคือแนวต้านทั้งหมดสรุปว่าง่ายๆหัวหัวแรกเลยนะครับก็คือสองศูนย์เจ็ดสี่นะฮะหัวต่อไปก็สองศูนย์หนึ่งห้าหัวต่อไปก็หนึ่งเก้าเก้าสองฮะหัวต่อไปก็หนึ่งเก้าหกหกฮะ
เท่าไหร่นะคะหนึ่งเก้าเหรอคะ หนึ่งเก้าหกหก
ก็หนึ่งเก้าหกหกฮะคือแนวต้านมันเป็นทุกแนวเลยเพราะว่ามีการปรับฐานแนวต้านก็คือแนวที่ทำไฮอยู่
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับคราวนี้การผ่านหนึ่งสามห้าแปดเนี่ยมันก็ต้องไปไป ไปทดสอบหนึ่งเก้าหกหกใช่ไหมครับ
นะคะ
ซึ่งมันก็น่าจะผ่าน นะครับ ผ่านแล้วเป็นไงมันก็บอกว่ามันก็อาจจะไปทดสอบถึงเก้าเก้าสองนะฮะก็ต้องดูการปิดของมันที่ปิดสูงกว่าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถ้าปิดสูงกว่าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะโอกาสจะขึ้นไปนะบางคนบอกว่าอ้าวอย่างนี้เราจะเล่นได้ไง ทำไมไม่ฟันธงมันจะฟันธงได้ไงมันปรับฐานอยู่มันฟันธงไม่ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันการฟันธงมันจะฟันธงได้เมื่อมันมีสัญญาณซื้อครบทุก time frame
ตอนนี้มัน
อย่างผมดูเนี่ยผมดูสี่ time frame ตอนนี้มันขัดแย้งกันอยู่มันจะฟันธงได้ไงเนี่ย
มันขัดแย้งกันอยู่เหรอคะ
คือคนที่พูดเนี่ยเหมือนกับว่าเฮ้ยนักวิเคราะห์เนี่ยแม่งเก่งแม่งรู้นะฮะแต่จริงๆจะพูดให้ให้ให้รู้ก็ได้ว่ายังไงมันทำ new high ถูกไหมครับก็จะถามต่อว่าเอาแล้วเมื่อไหร่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเท่าไหร่อีกมันบอกไม่ได้ไง
เมื่อไหร่เท่าไหร่ยังไง
ไป เพราะว่าเออเพราะว่าคุณไปไปเพ้อเจ้อเองอะว่าเทคนิคมันบอกได้แบบนั้นเนี่ย
ค่ะ
จริงๆมันบอกไม่ได้ฮะมันบอกจากวันนี้ไม่ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันบอกไม่ได้นะครับแต่มันบอกกลยุทธ์ได้นะครับว่ากลยุทธ์ตอนนี้คุณคุยจะทำอะไรเทคนิคไม่ได้เอาไว้บอกราคาใครใช้เทคนิคในเชิงบอกราคาเนี่ยก็จะล้มเหลวหมดในการใช้เทคนิค และจะ fail นะฮะแต่ถ้าใช้เทคนิคในเชิงของการวางแผนนะว่าตอนนี้อยู่ฝั่ง long นะครับ นะครับตอนนี้อยู่ฝั่ง long มันปรับฐานอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เล่นสั้นได้นะครับเล่นรอบได้รอบคืออะไรฮะรอบคือคนที่มาตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์หก หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์เก้าแล้วก็รอบนี้ยังขึ้นยังไม่จบนะยังขึ้นต่อไปได้อยู่นะครับ มันบอกต่ออีกว่าการขึ้นต่อไปไม่ว่าจะผ่านหนึ่งเก้าหกหกหรือหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ยังไงก็ลงมาอีกครับ อันนี้เทคนิคมันบอกแบบนี้นะมันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันจะต้องไปตรงไหนแล้วจะต้องทำยังไงมันอยู่ที่ว่าคุณจะทำอะไร
ค่ะ
อ่ามันบอกว่าอย่างนี้นะครับถ้าคุณลองมาเพราะนั้นน่ะหนึ่งแปดหกสองน่ะคุณถือไปเถอะคุณไม่มีทางขาดทุนหรอก เมื่อไหร่ให้ถึงสิ้นปีก็ไม่ขาดทุนถูกไหมครับคือมันบอกได้แบบนี้นะฮะแต่มันให้จะมาบอกแบบแล้วมันยังไงเลยเนี่ยนะครับมันมันบอกไม่ได้นะครับ แต่บอกว่าความได้เปรียบของฝั่งรองเนี่ยนะครับที่เขาลองมาจากวันที่ วันที่แปดกันยาเนี่ยนะครับ
ยังมีอยู่
ก็ ยังถือต่อได้อยู่นะครับ อ่าทีนี้อยู่เราทำอะไรรอบเนี่ยนะมันก็คือ มันยังขึ้นไม่จบอ่ะมันบอกมันยังขึ้นไม่จบแล้วมันก็กำลังจะขึ้นด้วยนะฮะ นะครับแต่เมื่อมันขึ้นไปแล้วเนี่ยโหบอกต่อได้ขนาดว่าก็ยังลงมาอีกอ่ะ บอกได้แค่นี้ก็ถือวิเศษแล้วถูกไหม
ค่ะ
คือถ้ามันบอกได้ขนาดนี้ว่าให้มันขึ้นไปยังไงหนึ่งเก้าเก้าศูนย์หรือไปสองพันเนี่ยนะ มันก็ลงมาแถวๆนี้อีกอ่ะ แล้วคุณนี้ก็รู้ยังว่าคุณจะทำอะไรยังไง
ค่ะ
เออแต่ถามแล้วมีคนถามอีก แล้วมันจะลงไปข้างล่างก่อนหรือขึ้นไปข้างบนก่อน มันไม่เกี่ยวมันบอกว่าถ้ามันลงไปข้างล่างก่อนในระหว่างวันวันนี้ก็ให้ลองเข้าไป นะครับเมื่อลองเข้าไปแล้วเนี่ยต้องดูนะว่าคือเนี่ยมันต้องได้กลับขึ้นมานะฮะแต่ถ้ามันลงไปข้างล่างแล้วมันไปแช่อันนี้คุณก็ คุณก็ต้อง stop loss ออกไปนะเพราะมันอาจจะหลุดหนึ่งเก้าหนึ่งห้า
ค่ะ
ซึ่งซึ่งบอกต่ออีกเอาแล้วจะเอาไงเปอร์เซ็นต์ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแบบนี้ชัดไหมฮะ คือการวินี่คือการวิเคราะห์ฮะ
ค่ะ
นะครับการวิเคราะห์เนี่ยมันจะออกมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับการวิเคราะห์ได้ใช้สัญญาณทางเทคนิค นะครับ อาจจะวิเคราะห์พื้นฐานก็ได้เอาไหม วิเคราะห์พื้นฐานก็ได้ทองคำยังไงก็ขึ้นนะครับแต่ระหว่างทางเป็นไงไม่รู้นะครับ ใครถือทองมาใครวิเคราะห์พื้นฐานก็ต้องซื้อทองมาจากพันสองแล้วถือไปเฉยๆ คุณไปสิทธิ์ฝันที่จะไปสองพันห้า สามพัน อะไรก็ได้นะครับแต่คุณถือเฉยๆนั่นคือมองในแง่พื้นฐานแต่มองในแง่พื้นฐานแล้วมาดูตรงนี้ว่าจะซื้อทองคำไหมมันไม่ใช่นะ เพราะเพราะว่าเราก็ให้ลองมันตั้งแต่ซื้อทองมาไม่ว่าทองกับแท่งหรือตั้งแต่พันสองถูกไหมครับอันนั้นก็คือการมองในแง่พื้นฐานว่ายังไงทองคำต้องขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะการมองในแง่พื้นฐานแล้วมันก็มองตรงนั้นแค่ครั้งเดียวแล้วมองตามพื้นฐานต่อมาตลอดก็บอกว่าไม่มีปัจจัยอะไรที่ทำให้ทองคำเปลี่ยนเป็นขาลง
ค่ะ
ตอนนี้เลยปัจจัยที่มีอยู่ตอนนี้ในแง่ของพื้นฐานเนี่ยไม่มีปัจจัยอะไรที่บอกให้ทองคำเปลี่ยนเป็นขาลง แล้วทองคำจะเปลี่ยนเป็นขาลงเมื่อไหร่ก็หลุดหนึ่งหกเจ็ดสามอ่ะ
ค่ะ
หนึ่งหกเจ็ดสามก็คือไม่ไม่ใช่พื้นฐานอีกแล้วถูกไหมฮะมันก็เป็นเรื่องของเทคนิคกลับไปอีกแสดงว่ามันก็มีใช้ด้วยกัน แล้วสั้นๆนี่แหละ สั้นๆบอกว่าแนวรับหนึ่งเก้าสามเจ็ด ลงไปก็เสี่ยงลองไปสำหรับคุณอย่าเล่นสั้น นะครับและถ้าระหว่างวันวิ่งอยู่ดีๆวิ่งขึ้นไปเลยหนึ่งเก้าหกหกอัพปิดเลยใครใครที่เล่นสั้นมาก็ปิดไปเลยส่วนคนที่เล่นรอบก็ถือต่อไป
ค่ะ อืม
บอกได้แค่นั้นนะมันก็จะบอกอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาพิสูจน์ว่าที่พูดมันจริงหรือเปล่า
แล้ว
มันบอกได้แค่นี้จริงๆนะครับ
ค่ะส่วนพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเดี๋ยวขอคุยตามต่อหุ้นรายตัวในช่วงที่เหลือของปีนี้ใช่ไหมคะ
อ่าต่อไปเรามาดูว่า การคุยพรุ่งนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าคุยจบแล้วไปซื้อหุ้นนะฮะ
อืม
เพราะกลยุทธ์เนี่ยมันสำคัญเพื่อให้เรารู้ว่าหุ้นอะไรที่มันไม่ถูก disrupt
อ่าอ่าอ่า
โดยเทคโนโลยีหรือมันถูก ถูก ถูกผลกระทบจากโควิดแรงๆมันจะเป็นหุ้นสองกลุ่มนี้เท่านั้นเนี่ยที่มันจะขึ้นต่อไปได้นะฮะคือหนึ่งก็คือมันไม่ถูก disrupt นะครับ มันอาจจะไม่ได้ถูก disrupt โดยเทคโนโลยีก็ได้นะแต่มันถูก disrupt จากการที่มันมี supply อื่นมาแทนมันครับการมีสินค้าอื่นมาทดแทนสินค้าเดิมนะครับอันนี้เขาเรียก disrupt ถูกไหมฮะ มันเกิดจากฝั่ง
ค่ะ
supply นะครับ อันนี้ก็คือพรุ่งนี้จะมาพูดให้ฟังในแนวนี้นะฮะ แต่ก็จะพูดให้ฟังใน limit ของนักวิเคราะห์นะ
ยังไงคะ
limit ของนักวิเคราะห์คือไม่ใช่ฟังเหตุส่วนตัว อันนี้ใครอยากจะฟังในเหตุส่วนตัวก็ต้องไปฟังในห้องสัมมนาถูกไหมครับ
ใช่
เพราะห้องสัมมนาเราบอกแล้วห้ามอัดเทปห้ามอะไรทั้งหมดเป็นการพูดในแนวส่วนตัวซึ่งมันเป็นคนละแนวกับนักวิเคราะห์
ค่ะ
คือแนวความคิดของผมเนี่ยมันคนละแนวกับนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์เขาก็ให้ข้อมูลตามที่นักวิเคราะห์เขานะแต่ถ้าผมจะพูดส่วนตัวของผมเนี่ย ผมก็จะไปพูดในสิ่งที่มันเป็นที่ไม่ใช่ที่ที่แจ้งนึกออกไหมครับ
ค่ะ
คือไม่ได้เปิดให้ใครรู้ก็พูดอยู่แต่อยู่ในหลักการของการวิเคราะห์แบบหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็คือ เป็นหลักการของการที่พูดง่ายๆว่าถ้าคุณวันนี้คุณจะทำธุรกิจคุณก็ต้องเลือกว่าธุรกิจอะไรดีที่สุดถูกไหม
ค่ะ
เงินคุณพร้อมนะมันพูดแนวนั้นน่ะนะฮะ
อืม
มันเป็นการพูดคนละแนวแต่นักวิเคราะห์น่ะเป็นการดูข้อมูลดูทุกนู่นนี่นั่นมาแล้วก็มาพูด นะครับดูเสร็จเอางบการเงินเข้าไปประกอบอะไรก็ไอ้นั่นมันแนวหนึ่งแต่แนวของเราเป็นแนวของการที่จะเลือกหุ้นเพื่อลงทุนระยะยาว เราก็จะต้องมองความสามารถในการแข่งขันกิจการดูทุกอย่างทั้งหมดแล้วว่าสินค้าบริการของเขาเนี่ยนะยังไงคนก็มาใช้นะเลือกไปก่อนแล้วมันอาจจะเป็น super stock ก็ได้ในที่สุด นะครับการเป็น super stock ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะได้จากมัน
ค่ะ
นะครับ หมายถึงว่าถ้าเราต้องมีวิธีการอีกที่จะถือมันจนกระทั่งมันเป็น super stock ถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผู้ที่ที่เลือกมาให้ก็ ก็ก็ไม่ได้คาดหวังเลยนะว่าตัวไหนจะเป็น super stock นะ
ค่ะ
แต่เป็น growth stock เนี่ยส่วนใหญ่มีโอกาส growth stock นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็มาคุยกัน
ค่ะ ได้ค่ะนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่นิพนธ์มากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ท่านกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะอ่ะใครที่อยากจะรู้ลึกๆ แล้วก็รู้ระบบเทรดนะคะ ก็มีศาสตร์นะคะรวมศาสตร์รุ่น สาม เรียนสิ้นเดือนนี้นะคะ จองได้ที่ ไอ ดี ไลน์ at มิสเตอร์ Market หลักๆเลยจะสอนนะคะวิธีการใช้ศาสตร์ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Technical Fundamental Fund Flow จิตวิทยา และระบบเทรดนะคะ จากสูตรลับของพี่นิพนธ์เรียนวันเดียวจบแบบ How to ขอเป็นผู้ที่มีประสบการณ์หรือเคยเทรดหุ้นมาก่อนนะคะ ก็จองด่วนนี่เป็นรุ่น สาม คลาสไม่ใหญ่มากนะคะ เรียนแบบเจาะลึกเลยนะคะ อันนี้ไม่เหมาะกับคนที่เป็นมือใหม่นะคะ เหมาะกับคนที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าเป็น ผู้ที่มีประสบการณ์อยู่ในตลาดมาสักพักหนึ่งนะคะ หรือว่ามีพื้นฐานที่เคยเรียนเทคนิคมาบ้าง เรียนพื้นฐานมาบ้างนะคะ จองได้ที่ ไอ ดี ไลน์ at มิสเตอร์ Market นะคะ รอบนี้รวมศาสตร์รุ่น สาม จะเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพลาดเนี่ยต้องไปรออีกทีปีหน้า โอกาสในการทำกำไรและเลือกหุ้นในช่วงจุดต่ำสุดของตลาดหุ้นไทยที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ในช่วงปลายปีนี้นะคะ ระบบเทรดจะช่วยทำให้ท่านเลือกได้ถูกต้องนะคะ ก็จองได้ที่ ดี ไลน์ at มิสเตอร์ Market ค่ะ ส่วนใครที่เป็นมือใหม่นะคะสำหรับในวันที่ สิบเก้า กันยายนมี Technical Trading รุ่น ห้า นะคะ สอนวิธีการใช้กราฟเทคนิคแบบละเอียด เรียนจบมีไลน์กรุ๊ปติวต่อนะคะ ก็จองได้ด่วนเลยนะ ใครที่ยังอ่านกราฟไม่เป็นนะคะ ดู Bid Offer ไม่ได้นะคะ Chart Pattern เป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ Volume ดูแบบไหนไม่เคยรู้ แค่แนวรับแนวต้านก็ยังไม่รู้นะคะ ก็จองได้ที่ ดี ไลน์ at มิสเตอร์ Market ค่ะ ครูรองจะมาสอนวิธีการใช้กราฟเทคนิคนะคะ แบบละเอียดนะคะ แล้วก็ต้องนำคอมมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเรียนแบบ how to นั่นเองนะคะ ส่วนแนวโน้มของตลาดนะคะ จากที่บวกอยู่ดีๆ ตอนนี้กลายเป็นว่ากลับมาเหมือนปริ่มๆนะคะ อยู่ในแดนที่ไม่ค่อยบวกนะคะ และไม่รู้ว่าจะลบหรือไม่นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะนะคะ ก็ต้องไปตามกันต่อนะคะว่า แนวโน้มนะคะของตลาดจะแกว่งตัวเลือกทางไปในทิศทางไหน กลยุทธ์หุ้นรายตัวเอายังไงกันต่อดีนะคะ ไปพูดคุยกับอีกหนึ่งสายนะคะ